บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC นะครับเราเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญเรื่องการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนนะฮะเราได้นำหลักการเรื่องของ ESG นะครับก็คือการดูแลธุรกิจแล้วก็ภาคสังคมแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย ในเวลาเดียวกันนะฮะต้องเรียนว่าจริงๆเรามีเป้าหมายเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยก็คือการตั้งเป้าที่เราจะเป็นองค์กร Net Zero นะฮะภายในปี 2593 นะครับอันนั้นเป็นเป้าระยะยาวนะฮะในระยะสั้นเนี่ยในปี 2573 เนี่ยเราจะลด ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยให้ได้ 20% นะฮะ วิธีการของเราก็คือเราจะนำ2เรื่องมาใช้นะฮะเรื่องแรกเนี่ยนำแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนนะฮะอันนี้ก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับเราก็ลดการใช้ทรัพยากรนะฮะที่สำคัญเนี่ยเราจะสร้างให้เกิด Ecosystem นะฮะให้สามารถนำผลิตภัณฑ์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
อย่างโครงการ Community Waste Model นะครับ GC เข้ามาช่วยนะครับตั้งแต่กระบวนการการเชื่อมโยงตั้งแต่ต้นทางนะครับรวมถึงกระบวนการจัดการที่อยู่ในตัวอาคารหรือว่าในพื้นที่ของกลางน้ำนะครับตรงนี้อย่างที่เห็นในพื้นที่ครับในส่วนของการผลักดันแล้วก็การสนับสนุนของ GC นะครับสำหรับโครงการ Community Waste Model เนี่ยนะครับเราก็มีในเรื่องของตัวอุปกรณ์นะครับแล้วก็เรื่องของการเชื่อมโยงไปจนถึงตัวปลายน้ำนะครับตัวอุปกรณ์หลักๆเลยเนี่ยจากการที่เราลงมาทำงานในพื้นที่เนี่ยเราพบในเรื่องของ pain point ของชุมชนนะครับว่าการจัดการขยะรวบรวมขยะมาได้แล้วเนี่ยนะครับการจัดการให้เกิดมีประสิทธิภาพหรือว่าการเพิ่มมูลค่าเนี่ยตรงนี้ยังเป็นส่วนที่ชุมชนเนี่ยนะครับยังมีจุดอ่อนตรงนี้อยู่นะครับ GC ถึงได้เข้ามาเนี่ยช่วยผลักดันตั้งแต่เรื่องของกระบวนการการแยกนะครับแยกยังไงให้เกิดมูลค่า อันที่ 2 ก็คือการจัดการภายใน ตัวโรงงานนะครับก็คือในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องอัดก้อนต่างๆรวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการอำนวยความสะดวกนะครับตรงนี้จะทำให้ชุมชนนะครับมีการลดต้นทุน แล้วก็มีการเพิ่มมูลค่าของตัวขยะรีไซเคิลได้มากขึ้นนะครับตลอดจนสิ่งที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือว่า GC เราเนี่ยได้เชื่อมโยงในตั้งแต่ตรงจุดที่ชุมชนมีการคัดแยกขยะแล้วเนี่ยนะครับไปจนถึงปลายทางก็คือเข้าสู่โรงงานนะครับตรงนี้เป็นส่วนที่ทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถเพิ่มมูลค่าของตัวขยะเนี่ยได้สูงมากขึ้นนะครับซึ่งจุดแข็งตรงนี้เป็นจุดแข็งที่ GC เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะลงมาทำงานร่วมกับชุมชน แล้วก็ผลักดันให้ชุมชนเนี่ยนะครับมีกระบวนการในการทำงานแล้วก็เกิดประสิทธิภาพนะครับมีรายได้เข้า ที่เหมาะสมนะครับสามารถทำให้ชุมชนเนี่ยอยู่ได้แล้วก็มีความเข้มแข็งนะครับสิ่งที่เราเรียกว่าการจัดการขยะการแยกขยะเนี่ยนะครับชุมชนสามารถทำได้นะครับ ภาคเอกชนสามารถลงมาร่วมผลักดันได้นะครับแล้วเกิดมาเป็นรูปธรรมจริงเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับสิ่งที่เราทำได้ทำได้ทำได้เลยแล้วก็ทำได้จริงนะครับแค่พวกเรามาร่วมกันนะครับส่งเสริมเรื่องของการคัดแยกขยะรวบรวมขยะให้ มีประสิทธิภาพนะครับส่งเสริมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราทำได้เลยทำได้ด้วยแล้วก็ควรจะต้องทำในทันทีด้วยก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านนะครับหรือว่าภาคีเครือข่ายพันธมิตรมาร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นโลกของเรามีใบเดียวนะครับมาร่วมกันดูแลรักษาแล้วก็ลงมือทำทำได้จริงทำได้เลยนะครับขอเรียนเชิญด้วยครับ
ศูนย์การเรียนรู้เรานะคะก็จะ มีจุดสำคัญจุดเด่นก็คือเราไม่ใช่แค่รับซื้อรับฝากเราเป็นศูนย์การเรียนรู้ซึ่งให้ความรู้กับชาวบ้านให้ความรู้กับองค์กรหลายๆองค์กรให้ความรู้กับสถานศึกษาว่าวันนี้ขยะเนี่ยมีมูลค่านะถ้าเราคัดแยกเป็นนะคะทุกอย่างจะตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งที่สร้างงานสร้างอาชีพได้ด้วยเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้มีหลายๆผู้ประกอบการอย่างเช่นGC นะคะที่เอาขวดเอาอะไรมา ส่งให้กับทางหับของเราอะค่ะทีนี้พอเราดำเนินการไปปุ๊บ ทำยังไงเราถึงจะเป็นวิสาหกิจเต็มตัว GC ก็พาเราขับเคลื่อนไปในเรื่องของการจดวิสาหกิจ หับของเราก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ
คือผมต้องเรียนว่าจริงๆ GC เนี่ยเราทำคนเดียวไม่ได้นะฮะเราเป็นแค่ส่วนเล็กๆนะครับแต่ว่าทำให้เกิดความร่วมมือกับภาคประชาสังคมแล้วก็ชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญกว่านะครับเพื่อจะทำให้เกิด Ecosystem นะฮะให้ทุกอย่างสามารถขับเคลื่อนไปได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโครงการที่ทำต่างๆเนี่ยเกิดผลที่เป็นรูปธรรมกับชุมชนนะฮะสามารถวัดผลแล้วก็ มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องปีนี้เราก็ดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องกับด้านเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือก็ตัว Circular Economy นะฮะ ที่เราทำร่วมกับทางชุมชนนะครับก็เป็นการจัดการบริหารพลาสติกใช้แล้วแล้วก็ขยะพลาสติกอย่างครบวงจรนะฮะอันนี้ก็ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของชุมชนต่างๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีการเพิ่มรายได้นะครับเราก็ทำให้เกิดการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนนะฮะอันนี้เป็นโครงการตัวอย่างอันหนึ่งที่เราร่วมกับทางกนอ.ด้วยนะฮะที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการที่นิคมเนี่ยนำเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนมาปรับใช้เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างโครงการที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็สามารถทำต่อยอดตรงนี้ให้สามารถขยายผลในภาพใหญ่ได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็อยากจะเชิญชวนนะฮะให้ผู้ประกอบการในนิคมเนี่ยมาร่วมกันทำในส่วนนี้นะฮะเพราะว่านอกจากจะพัฒนาธุรกิจได้อย่าง ต่อเนื่องแล้วด้วยเนี่ยนะฮะเรายังส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาชุมชนในเวลาเดียวกันนะครับ